ได้แล้ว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  ข้างหลังข้างหลังหก ไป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  อุ้ยเชี่ย
ไอ้ มึงทำมีท่าไหนเนี่ยโดนอยู่เอา
เบรกไม่ทันนี่กูขอโทษ
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
มาแล้วไหมเนี่ย
มีปะวะ มีข้างหลัง
ไหนไหน
ได้แล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
มีปะวะอุ้ย มันออกมาเรื่อยๆแน่เลยฮงไปเหอะรีบรีบรีบ
ออกไงวะ
เอางี้กลับไปที่ยานก่อนกลับไปที่ยานกลับไปที่ยานเราก่อนกลับไปที่ตรงนั้นก่อนกลับไปเอาอากาศ
ยาเราอยู่ไหนวะ
กด B กดเอ้ยกด B กด
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กลับไปที่ตรงนั้นหน่อย นี่ไงเนี่ยน่ะ ตาดีว่ะหงเนี่ย ใช่ใช่ใช่เนี่ยแหละทางเข้า
คนแม่งระดับไหนแล้วไง
โอ้โหแม่นว่ะ ยิงเข้ามาเลย ต้องอย่างนี้ดี
เอาปิดประตูทีไอ้เหี้ยโอ้โห
อันนี้ต่อไปนี้เรา
เกือบตายใช่ไหม
optional mission ละ
เข้าสู่ optional mission นะคะ
นี่ มัน ทางไหนอะ
เนี่ยทางนี้ไป
โอเคไป
สุด กลัวตรงนี้น่าเยอะโอ้โหประตูไม่ยังขัดสนิมกันแบบ
โอเคนำเลยของแน่ optional
แม่โจ้
Hey, Santos,
CMS Greedy
I made it inside the Greeley. Any luck with that encrypted message?
No, but if you can find the source, maybe we can find a way to decrypt it.
มีของตรงนี้
Roger that. Isaac out.
หรือเปล่า
ไอ้ตรงนี้มีเฟรมปืนไหม
ไหน
ได้ยัง
เฟรมปืน
เนี่ยตรงเนี้ยกูเก็บไปแล้วเนี่ยตะกี้ขึ้นปะ
เอาเก็บไปแล้วอ่ะทำไมไม่ขึ้นวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หรือว่าที่กูเต็ม
ไม่มั้งถ้าที่เต็มอย่างนี้มันก็ต้องมันไอ้พวกของแบบนี้มันนี่มันเป็นคล้าย inventory แบบเก็บแล้วเก็บเลยไม่ใช่
มันไม่ขึ้นของกูอ่ะอ๋อมันตกอยู่ตรงนี้มันเต็ม นี่ไง
เอาเต็มเหรอ
มันมาอยู่ตกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกู
ใครลงใครลง
เอาลงเองลงไปก่อนเลยเองลงไปก่อนเลย
เยดโด
กูได้คอมแพคแล้ว
หูข้างล่างแม่งมืดว่ะเฮีย เยอะเยอะเยอะ
ใจเย็นใจเย็นกูลงไปเยอะ โอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
มาละมาแล้วไง
ฮะไหนอะไร
มาไงมึงจะมารูปแบบไหนมึงออกมาเลยมึงจะมารูปแบบไหน
ไหนไหน ไหนอะไร
มารูปแบบไหนมึงจะมารูปแบบไหนกระโดดมาแล้วไหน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 
อุ้ย ไหนนี่โอ้ตัวเล็กเอง
ไหนวะไหนวะกูมองไม่เห็นเฮีย
นี่ไง
โอ้โห
<laughs> โอเค
มีแหละมันต้องมีอีกมันต้องมีมันต้องมี
ไหนวะ ไหนวะ
เสียงเสียงเสียง
ขวาแน่เลย นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไหน
อุ้ยตัวระเบิดหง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 โอ้
นี่อะไรเนี่ย
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ปั๊มแล้วปั๊มแล้ว นี่อะไรเนี่ย
ของคนอ้วกของคนอ้วกเยอะว่ะเยอะ
ไหนวะ มีเนี่ย
หมดยังหมดยัง
หมดแล้วมั้ง มี
โอ้ย เยอะว่ะโคตรเยอะเลย
Santos.
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เออเก็บ ของกัน
Looks like parts of the ship are sealed off.
Sealed? On purpose?
โอ้ยเหี้ย อย่าง เยอะ
Do you think you can get it open?
โคตรเยอะ อะ
I'm not sure.
ไอ้ตะกี้แคสยังแคสอยู่ใช่ไหม
cast อยู่ cast อยู่
If I can get the power on, I may be able to lift the security
อัดแล้วใช่ไหม
ต้อง override power ตรงนี้เปิดไม่ได้
lockdown. Hold on.
bench ก็ใช้ไม่ได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องไป override power ก่อนนะผม
เก็บสคราฟก่อนพวกเศษเหล็กเยอะไอ้เหี้ยไม่ขึ้นขึ้นขึ้นมา
เออเสร็จเลย อะไร อ๋อ ไม่ขึ้นมาถึง ไป อุ้ย ตกใจ ตรงนี้ไป
ไม่มี อันนี้มันกระทืบหมดแล้วใช่ไหม
กระทืบหมดแล้วปะน่าจะหมดแล้วแหละ หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ทำกูตกใจเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมไอ้เหี้ยเอ้ยเยอะเหรอเยอะเหรอมึงเยอะเหรอ
<laughs> ไปไป โอ้ตรงนี้ของเยอะของเยอะ พยาบาล
อ้าวไม่โดน
นี่ อ่ะ ห้องนี้ไม่มีอะไรเว้ย
ห้องแคบใช่ไหม
อะไรไปเปิดไม่ได้
กระแกร่งลิโล เออ
โหโคตรมืดเลย
ห้องกว้างๆอย่างนี้ห้องกว้างๆอย่างนี้
โคตรมืดอะ มีอะไรของตรงนี้
โซเมติกเจล
ของอ๋อมันได้ของไม่เหมือนกันด้วยนะเนี่ยกูได้เมื่อกี้กูได้ semiconductor
ลิฟต์มันเปิดไม่ได้ข้างล่างแล้วไอ้สัตว์
มันก็ต้องลงข้างล่างอ่ะเออมึงลงก่อนเลยฮงกูให้
เออก็ได้วะเหี้ย
นี่เราอ่านกันมากี่นาทีแล้วเนี่ย
ไม่รู้แต่ความซวยตกอยู่กับกูตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรอ่านนานไปเดี๋ยวแบ่ง part ได้ เอาทำไมมึงถอยไปจากบันไดสิครับกูลงไม่ได้
อะไรไม่เห็นอะไรเลย อ๋อไอ้เหี้ยปั่นไฟดีกูว่ามาจริง
เออว่ะ เอาปั่นไว้ฮง
ๆอะ
ปั่นสิครับ
เอาต้องกดรัวๆหน่อย
F รัวๆ F รัว
มาแล้ว ไฟมา
มีอะไรไหม
มึงเห็นได้ไงว่ามึงไม่ได้อยู่กับกูไอ้เหี้ย
ฮะ
ก็ตะเกียว I see it มึงเห็นได้ไงมึงไม่
Santos, power's on.
ได้อยู่กับกู
I see it.
<laughs>
The lockdown is originating from the radio room.
นาทีกูปีนขึ้นอีกแล้วปีนขึ้นอีกแล้วจะ
ปีนไปปีนไป
Set my waypoint.
เจออะไรไหม
I'll head there.
อุ้ยอุ้ยกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง
เยโตเยโตเยโต
กูขึ้นมาแล้วกูขึ้นมาแล้วโอ้
เยโตเยโตเยโต
โหเต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวอุ้ยข้างหลังโอ้ มีปะวะ หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง ทำไมทางนี้วะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ของไม่หล่น
ทำขึ้นลิฟต์อีกแล้วอะ
เออ
มา
<laughs> เอามาแกล้งเพื่อน
อะไรวะ
แขนนี่เขามอง
<laughs>
เอาต่อไปเอาเหี้ยไม่ทันเลย
อ้าวไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นำเลย
Isaac, how's your progress?
โอ้ยตรงนี้มี
I found the radio room.
ไงบ้างไอแซค
Just give me a minute to release this lockdown.
เจอห้องวิทยุ ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งในการปลดล็อก
ปลดล็อกนะฮะ
เยอะนะเยอะนะห้องนี้เยอะนะ กูว่าห้องนี้เยอะนะ
ไปเอาของแล้วไหม
เออ
ของเยอะเว้ย
ต้องดึงออกนะ
มีแต่เลือดอะของเต็ม กระสุนก็เต็มชีวิตเศร้าอีก นี่อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยต้องแฮกวะเนี่ย
อ๋ออันนี้ ผมเก่งเลขมาจัดการทีดิ
มา ก็ได้ลองดู
เอาไปผมไม่เก่งเลขจัดการที
กูไม่รู้เหมือนกันเลยเนี่ย90 60ใช่ไหม
เออทำ
โอเค90 90คืออ๋ออันนี้ดัดไฟอ้าว
ไฟช็อตใส่หน้า
45เหรอ แป๊บนึงนะสีเหลืองคืออะไรวะ
<laughs> ก็คือมึงต้องให้มันเขียวทั้งสองด้านนะมั้ง อย่าให้อันใดอันหนึ่งเกิน
อันนี้เกินโอเคถ้านี้เกินก็ต้องดัด45ทิ้ง แล้วเปิด60
ก็ไม่ได้
ให้พอเอา45ออกเปิด60 2อัน ได้ปะ
ได้แล้ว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 
ได้
I told you! I don't know! Dr.
เกิดอะไรขึ้น
Barton, someone is broadcasting a coded message planetside.
ด็อกเตอร์โซลาโนนี่ไงคนนั้นน่ะ
Who are you trying to contact?
คนที่เราเล่น
อ๋อไอคนที่โดนฆ่า
ตอนแรกเลยอ่ะ
เออเออ
Please! They wouldn't tell me! I don't know!
เกิดอะไรขึ้น
Commander, this is Unit 3.
นี่ไหม
They barricaded themselves in with the broadcasting equipment.
อ๋อเหมือนกับ
If that's where they want to die, let them. Cut the ship's power.
ว่า
It'll kill their life support and cripple the transmission.
ว่า
What about the others?
ตาย ในยานอะไรเงี้ย
You know the orders.
อืม
No one lives. Understood.
ฐานโหดร้ายอ่ะฐานมัน
เหมือนกับว่าคนมันยอมแพ้ป่าวะ
เนี่ย
You don't understand! You can't do this!
Can't do this no
ฐานมันเหมือนกับว่ามันฆ่าคนหมดเลยอ่ะ
อืมใช่ใช่ก็เหมือนในที่นี่ไงที่มันมีคนมาแล้ว
เหมือนตอนแรกอ่ะโหห้องกว้างๆอย่างงี้
โอ้โหห้อง ชัวร์ว่ะ มีเพลงอะไรด้วยไม่รู้
นั่นไงนั่นไง
ไหนวะ
มีตัวระเบิดด้วยหง
ไหน
ระเบิดแล้วระเบิดทิ้งไปแล้ว มีป่าวะ กูได้ยินเสียงอะ กูได้ยินเสียงอะ
นี่นี่นี่
นี่ไง อุ้ยอุ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว เข้าเบนได้แล้วโอ้มาเข้าเบนดีกว่า จะได้ฝากของด้วย
เดี๋ยวกูคุมให้ก่อนแล้วกัน
ไม่มีแล้วมั้งไม่น่าจะมีแล้วแหละ Compact Standard Frame เดี๋ยวกูจะ
เอ้ยไนท์แต่มันมีห้องเก็บของอยู่ตรงนึงอะไนท์ตะกี้นะ
กูมีทังสเตนไม่พอมึงมีทังสเตนป่ะ
ทางสเตนมันต้องใช้ทางสเตนสร้างเอาใช่ไหม
กูไม่มีว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะทางสเตนใช่ไหม
ไม่ เออ
สร้างไงวะ คราฟใช่ไหม
ทังสเตน
อันไหนทางสเตนใช่ไหมมีเว้ย สร้างโลด
นี่อะไรเนี่ยเอากูสร้าง plasma cutter มาอีกอันหนึ่งทำไมวะเนี่ย
อ๋ออัปเกรดเกมนี้ต้องใช้เป็นชิปเอาใช่ไหม
ใช่ใช่
แป๊บนึง
Tesla Core Plasma Cutter เฮ้ยกูสร้างปืนอะไรมันเนี่ย นี่กูสร้างปืนอะไรเนี่ยอันนี้นะ กำลังงงนะ
ไม่ต่างกันเลย มันก็ไม่ต่างเลยพาสมาคัตเตอร์ป่าวะ
นี่ฮะ จงดูปืนนี้ซะ
นี่อะไรเนี่ย
มึงจงดูปืนนี้ซะมันคือปืนที่อะไรก็ไม่รู้ครับ
เออกูก็งงเหมือนกันว่ามันปืนที่อะไร โอเคกูรู้แล้วว่ามันแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
มึงดูไหนไหนมึงสร้างอะไรมา
ไม่กูแค่เมาเฉยๆ แป๊บนึงนะ เราไปลองไอ้นี่แป๊บนึง standard plasma core อ้าวทำไม plasma core ใช่อ๋อแป๊บนึงนะ อ๋อโอเคไม่ได้เออไม่ได้
ไหนมึงได้มึงใช้อะไรไหนมึงสร้างปืนอะไรมา
มันใช้ไม่ได้
กูได้ปืนเนี้ย
งั้นไหน ทำที่อะไรได้วะช็อตแบบ
ยิงสายฟ้า
มึงเอามาจากไหนเนี่ย
เนาะ
มึงเอามาจากไหนเนี่ยทำไม
กูสร้างเอาอะ create เอา create new tip
อ๋อเคลียร์แล้วเนาะ
เออ create เอาเลย
เอ้ยแป๊บนึงยังไม่ได้ฝากของเลย
โอเคนะฮะเรากลับมาอัดต่อนะฮะช่างเป็น
ของมัน
part ที่ยาวนาน
แป๊บนึงของแม่งเต็มของแม่งเต็มแป๊บนึง ไม่รู้ว่าได้ปืนใหม่ใช้ป่ะเนี่ย
ได้ใช้ปืนใหม่แล้วเดี๋ยวจะลองไปใช้ดูว่ามันมีประสิทธิภาพแค่ไหน แต่ดูจากสถานการณ์แล้วไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพแน่นอนเลย
เฮ้ย
You have received an item at อ้าวเอ็งเอาไอเทมอะไรมาให้กูเนี่ย
เอาเลยนะ
เออไป
Activate
ไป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 
อ้าว
เปิดได้ปะ
เอาต้อง ต้องกด F รัวๆ
หมุน ได้แล้วนี่
คงไม่มีอะไรหรอกมั้งตรงนี้ก็แค่ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของ ก็มี
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ Telemetry Spike โอ้เอาไปสร้างปืนได้เว้ยกูไม่น่ารีบสร้างเลย เฮ้ย นี่อัปเกรดคิดไม่พอว่ะ
Rate of Fire
เดี๋ยวนะ
ฮะ
เอาเปล่าเปล่าเปล่า แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ได้ชิปด้วยเว้ย ออกไปข้างนอกจะมีแล้ววะ
มา ปาสร้างเดี๋ยวปรับปรุงปืนนิดนึง
ไป
เพราะว่าเราได้ของใหม่มานะครับผมเมื่อกี้
ได้ของใหม่มานะฮะ
Similar Spike นะฮะ
ได้ปืนด้วยปืนดีด้วย
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่า
ยิงเป็นอะไรเนี่ยติ้วเป็นเข็มอะคล้ายๆเข็ม
เป็นหนึ่งนะ ยิงเป็นเข็มเหรอ
อืม
โอเคมันปืนมันดูเพี้ยนๆไงไม่รู้อ่ะของกูอ่ะ
ไม่รู้อ่ะกูว่าปืนแม่งอันนี้มันดูเดี๋ยวลองเช็คดูก่อนว่ามันใส่เป็นนี่ได้ป่ะใส่เป็นไอ้นี่ได้ป่ะ โลเวอร์
โรเวอร์ลองดูดิ เดี๋ยวกูอัปเกรดให้ Planet Cracker กูเนี่ยแหละ
แล้วเราจะแก้ปืนที่มีอยู่แล้วยังไงวะ
ฮะอะไรนะ
เอาต้อง equip ก่อนแล้วค่อยแก้ใช่ไหม
ใช่ใช่ โอเคเราได้ปืนใหม่มาแล้วนะครับผม อันนี้ โอ้เป็นปืนยิงไอ้นี่ยิงเข็มหมุด
ยิงไงวะ
ปืนกล โอเค
นี่แหละ plasma core ไม่ work กว่ากูว่า
ถ้าไม่ work มึงก็ใช้ไอ้นี่ไปก่อนก็ได้
เดี๋ยวเปลี่ยน
ใช้ลายกันไปก่อน
ใช้รายการเหมือนเดิมไปแหละอันนึงนะเดี๋ยวแก้ปืนนะ
ใช่ใช่ โอเคฮะระหว่างนี้เรารอให้
ใช้ plasma cutter กับ locator ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ เดี๋ยวใส่ชิปเพิ่มมัน upgrade circuit
เราเล่นเหมือน Walkthough นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะนานไปนิดนึงนะฮะ
อ้าวเฮ้ยทำไม
เกิดอะไรขึ้น
อ้าว ยังไงเนี่ย ตะกี้มีหมดแล้วนี่
ฮะหมดแล้วมั้งมาทำไมแถบเลือดเองมันเยอะกว่าของกูวะ
ก็กูอัพเรื่องไงตอนที่มึงอัพ kinesis อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยตรงนี้มีของเก็บแล้ว
มีอ่ะ ไม่มีเลย
ใช่ไหม
ไม่มี
ไปดูสภาพอันนี้ในนี้มีของ ตู้เก็บของในตู้ยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วไปนำเลยฮง มีไฟ black light ด้วยได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงอะไรไหมเราจะมาลองปืนใหม่กันนะครับผม
เออ ได้ยิน
อะไรอะ
ตรงนู้นตรงนู้น
อุ้ย โหเรายิงเป็นไอ้นี่เว้ย ยิงเป็นเข็ม โอ้ ช้าเลย หงระวัง อะไรเนี่ย นั่นศพใช่ไหม ศพ เอ้ยเอาไม่ได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เราต้องไปขึ้นลิฟต์ โอเค มาทางนี้
เอาลงไปด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหมันลึกไปเลย
ลงไปอีกเหรอเนี่ย
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
นั่นอะไรเนี่ย ตายแล้วมั้งเนี่ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
เราต้องมีอีก
ไม่มีอะไรไหมไม่มีอะไรไหม ไม่น่าจะมีนะ ไม่มีไหมโอ๊ยโอ๊ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงอะไร
ไหน
นี่นี่นี่ โอเคตายแล้วมั้ง ตายแล้วตายแล้ว ไป อันนี้เราไม่ค่อยพูดนะฮะเนื่องจากแม่งดึก
เพราะว่าแม่งกลัว <laughs> แม่งกลัว
แม่งกลัวแล้วแม่งดึกด้วยนะฮะเริ่มมึนนะฮะโอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ติดผนังเลย
มึงจะมากันแบบนี้นะ
ผนังเลยมึง
โอ้โหเย็ดหมาเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับโทษโทษโทษ มีอะไรไหมตรงนี้น่าจะมีแหละด่านนี้
มีอะไรป่ะ
กล่องตะกี้ไปไหนแล้ววะ
เนี่ยรอมันยิงให้นะ มีปะวะ นี่
ว่าข้างล่างอะมี
โอ้โอ้
นั่นไง
อุ้ยไอตัวพวกนี้ โอเคหมดแล้วหมดแล้ว กระสุนเต็มเลย
มีเบนซ์อะไรแถวนี้
เบนซ์อีกแล้วเราไม่ได้เก็บอะไรมาป่ะ
แป๊บนึงนะ
มี
armor ไอ้กระสุนแม่งเต็มว่ะ
เต็มเหรอ
แป๊บนึง เออช่างแม่งเถอะ
วงเข้าไป หรือเปล่า
คุณต้องเข้าไปเหรอ
อ๋อมันเข้าไปพร้อมกันได้ อ่ะ
มีไหม
โอ้โหอะไรเนี่ย
อีกแล้วไหม
What the fuck
อีกแล้วอ่ะ
อะไรเนี่ยน้องทำอะไรเนี่ยหาอะไรมาใส่เหรอ
เออคงงั้นแหละมั้ง
อ้าว อ้าว อ้าวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอยู่ดีๆทำไมไฟดับล่ะ
ว่า Necromorph
ใช่เหรอ นี่อะไรอีกเนี่ย
Martin! This is Laura Engstrom.
อะไรเนี่ย
They started the cleanse order. If we don't warn Serrano, all our work will be destroyed. Did you get the message encrypted? The codes are in my office. You have to hurry. They're on to us.
อ๋อโฮงมันมีของตรงนั้นนะโฮงเห็นปะ
ไหนวะ
ด้านขวาด้านขวา ขวาขวาโฮงขวาออกมาทางนี้ออกมาทางนี้ด้านขวากูเนี่ยเห็นปะ เออ ได้แล้วใช่ไหม
มันต้องมีอะไรมาสินะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกลับทางเดิม เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะเฮ้ยโฮงโฮงโฮง
นั่นไง ไหนวะ
มันเข้าสิ่งพวกนี้
นั่นไงกลายพันธุ์ต่อหน้าต่อตากูเลยเว้ย
หมดยังวะ
เอ้ายังอีกเหรอ
หมดยังวะยังเหรอตัวนี้ ตายยังวะเนี่ย
มีปะหมดแล้วมั้ง
หมดมั้งโอเค โหแม่งตัว กลายพันธุ์นะ
Isaac,
อุ้ย
ปิดได้ไหม
what is that horrible noise?
I think I pulled out something I shouldn't have. The gravity plate is tearing itself apart.
อุ้ย
The message is a warning to someone named Serrano on the planet's surface.
ยานแม่งแตกเป็นชิ้นๆแล้ว มึงอย่าวิ่ง ไปโดนเลยนะเว้ยอันนั้น
Did you find a way to decode it?
น่ะ
เออเออรู้แล้ว
มึงบินขึ้น
Yeah, the encryption key is in the office of
เลยอ่ะ
ของบินขึ้นไปแล้ว
Laura Engstrom.
มึงบินแล้วหายไปเลยอ่ะ
Oh, let me see if I can find it. Yes, here she is.
อุ้ย
I'll send it to your locator.
อุ้ย มึงยิงอะไรกู ยิงไม่ได้อ่ะ เอาได้แล้ว อุ้ย ค่อยไป อุ้ยมึง หงนำเลยกูให้มึงนำเลยกูกลัวแล้ว เดี๋ยวกูลอย โอเคไปทางนี้ กดลิฟต์ยังเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอเค ไป
ว่าข้างบนน่าจะมีข้างบนมีต้องสู้ต้องสู้
น่าจะมีนะ เรารู้สึกว่า มันโหยานไม่จะ อะไรอ่ะได้ยินเสียงอะไรไหม
มาดิวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เดี๋ยวมันก็เดินมาเดี๋ยวมันก็เดินมา โอ้เต็มเลยอะ ไปทางไหนเนี่ย เนี่ย มาแล้วฮะ อุ้ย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  มา ค่อยๆเดิน
เฮ้ยไหนไหนไหนหลัง
ไหนไหน มายัง
อ๋อไม่ใช่เป็นมันเป็นซากตกลงมาไอ้เหี้ย
อ๋อ ติดไฟ มาค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไรเรียบร้อย ไป
เฮ้ย
อะอะไร
ข้างหลังข้างหลัง
เยอะเยอะเยอะ
โอ้โหเยอะเยอะมาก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 
เยอะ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 หง ถอยมาก่อนถอยมาก่อนหง โอ้ ปืนไอ้งาวกูนี่แม่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ปืนฉมวกกูเนี่ย
ไอ้ปืนเข็มมานะ
เออปืนเข็มแม่งก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
ไอ้ใคร Facebook มาวะ จะมาพักสายตาเปล่าแป๊บแป๊บกูพักสายตาอยู่
ทำสายตาโดยการเล่นเกมเลย
เฮ้ย ว่าเยอะนะ มาแล้วมาแล้ว ไหนวะ
ตัวระเบิดตัวระเบิด ร้อย นุ่นมาอีก
เออ โง่
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
มาอีกมาแล้ว เฮ้ยโหโหโห โห
มีอะไรอีกเนี่ย
ชิบหายเลย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โคตรเยอะเลยโคตรเยอะ
เยอะสัสสัส
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไหนอยู่ไหนวะ ไม่ใช่มาไม่มันมาไม่จำกัดเหรอวะ
มันจำกัดแหละมันไม่มีตรงไหนแม่ง ไม่จำกัดหรอกพวกนี้ ทางไหนเนี่ย มาทางนี้หง
หนึ่ง มาทางไหนขึ้นบันไดปะ
ไม่ทางนี้
ทางไหน
นี่
อ๋อห้องนั้นนะ
มันเป็นห้อง เดี๋ยว
Got it. Hey, Santos, I'm sending you the decryption key now.
อ๋อ objective
I see it.
complete แล้ว
อ๋อ complete แล้ว
Hold on, I'll apply it to the message.
เย่
นะ
กำลังถอดรหัส
จะจบ part ตอนออกจากยานหรือจะตัด part ตรงนี้
ออกยาน เสียงอะไร ไฮโลเซตา
โรเซตตาคือใครปะ
ไม่รู้
จริงๆแม่งวันนี้เอาแต่ต่อยต่อยคน
Hide Rosetta?
นั่นแหละแม่งไม่ได้ในเรื่องเลย
Who's she?
Must have been trying to hide her from the execution order.
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
เออ
Her research could be the key to all of this.
มึงขึ้นมามึง ขึ้นมา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มึงขึ้นมามึงขึ้นมาจะ
But why issue a cleanse order if it would destroy such an important secret?
เอาเหรอจะไฟเหรอเอ้ยแป๊บนึงชุด
เออ
Maybe they panicked.
มีอะไรอัพได้บ้าง
อัพได้ปะ
Or maybe they knew something we didn't.
Isaac, thanks for looking into this. It could prove very useful.
เดี๋ยวเราไปหยุดที่เราไปที่ยาน
Good to hear. Well, I'm heading back. We've got a long road ahead of us.
อีกยานนะฮะ
Isaac out.
สักเอา ไฮโลเซตา ไฮโลเซตา ไฮโลเซตา
ไออ๋อ kinesis damage คืออะไรวะเวลายิงก็ได้ damage นะ
damage ก็คือเหมือนกับว่าเอง หยิบของมายิงใส่ damage ก็จะเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ kinesis คือไอที่ range ใช่ไหมอ๋อจริงๆกูอัพได้นานแล้วนี่หว่าแต่กูแค่ไม่รู้เฉยๆกูเลยไม่ได้
เออ
kinesis range ก็เต็มแล้วอ้าวอัพเลือดได้เดี๋ยวกูอัพเลือดแป๊บนึง
อืม
อัพ armor ได้ด้วยอัพ armor ต่อ
กูรู้สึกว่าหลอดเลือดมึงทีกว่ากูอะ
ก็กูอัพหลอดเลือดไป2แล้ววะเนี่ย
หรอ
สี่แล้วเนี่ยดู
ไหนลองอัพดิ
แต่อย่างดีไซน์มันคนละแบบกัน
เออใช่
ดีไซน์กูมันสวยกว่าเยอะ
อัพ armor ดีกว่าวะ
เออกูว่า armor ไป2-3อันแล้ววะ
armor กูได้แค่อันเดียวเอง อัพ hit point 2อัน แอร์คงไม่ต้องหรอกมั้งแอร์ไม่จำเป็นน่ะกูอยู่ยังไงก็ไม่ตายอยู่แล้ว อัพอะไรดีวะ ทางสเตนเก็บไว้กดผิดแป๊บนึง มึงทำอะไรมึงต่อยกูอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ต่อยไม่ได้ต่อยดูมึงออกมาเห็นเลย
ไหนมึงทำอะไรกูเนี่ย
เนี่ยโยฮิปฮอปชิเอาโย โยมึงเห็นไหมนี่เห็นได้ว่าโยโยโยชิเอาโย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 มึงโยมึงโย
มึงเยอะเยอะ มึงเปลี่ยนชื่อกันเถอะเปลี่ยนชื่อเป็นคู่หุ่นต่อยหนักนะฮะไปทางนี้ไป
มึงทำยังกับสาวน้อยต่อยหนักดิ
คู่หูต่อยหนัก
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
ไปแล้วไม่สนใจแล้วปล่อยทิ้งมึงไว้ในยานคนเดียวนี่แหละ
อย่า
องุ่นไม่ไปต้องรอมึง เออ
Optional Mission CMS Greeley
complete นะฮะ
Complete
แล้วมันจะเปิดให้เราตอนไหน
เนี่ยเปิดให้แล้วเนี่ย
โอเคไปตรงดิ่
ไปเจ้าท่า
งสู่ยาน นู้นกันเลย ไป
สี
ใครถึงก่อนชนะเว้ยแข่งกันดีกว่าอย่าเพิ่ง
ของโน้
มาอยู่ที่เดียวกันก่อนอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ อย่าเพิ่งให้อยู่ที่เดียวกัน
ตอนนี้มันของเอาอะไรทำลายไงเนี่ย
ไหน แล้วเดี๋ยวกูยิงให้
เอา
นี่ไงจะได้เก็บ
เหี้ย อะไรเอ้ยของแม่งเยอะนะเว้ยเนี่ยนี่
อุ้ยกูโดนยิงอ่ะ จากไหนอ่ะ หงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
อ๋อเก็บของใช่ไหม
เออ ไม่มีแต่ ammo cube อะไร้ประโยชน์ขึ้น
ammo ทั้งนั้นเลย
เออไร้ประโยชน์
ไรประโยชน์นะ
มันก็ไม่ไร้ประโยชน์แต่ว่ามันมาผิดเวลา
แป๊บนึงนะ เป้าหมายเราอยู่นู่นโค้งมา
โอ้ไม่ต้องแข่งอะไรยังไม่ต้องแข่งละอาจจะแข่งเหรอ
แข่งกันทง อย่าเพิ่ง
เออเร็ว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 อยู่ไหนเนี่ย
อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนโอเคนะแป๊บนึงนะ
แข่งเออ
แป๊บนึงนะ
อ๋อมีส
โอเคหนึ่ง
อง
สองสามไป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 
ตื่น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 นี่นี่นี่ไม่ให้ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้เธอไป
กูดิฟเว้ยดิฟเว้ย
ไม่ให้เธอไป
กูถึงก่อนเว้ย ลงไอ้เชี่ยมึงลงก่อนกูนี่หว่า
เออมึงแม่งไม่รู้หรอกว่ามันก็เหมือนการเข้าเส้นชัยกูกระโดดเข้าไปก่อนนะมึง
ไป ไปเราไปที่จุดต่อไปกันนะครับผมมันคือ
นี่ไม่ไหวเลย
USS อะไรนะฮะ
เอาโชเฟอร์เร็ว
US CMS Terra Nova นะครับผม
แล้วเราจะตัด part ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปพอเราออกไปจากยานเนี่ยเราก็ตัด part แล้วเดี๋ยวมันจะ save ของมันนะ
ก็รอดู process แล้วกัน
Impulse Power Engage โหยานนี้นะฮะ เป็นยานใหญ่นะ
ใหญ่มากดิเฮียนั่งได้สองคนในสัตว์
<laughs> หมายถึงยานที่เราบินเข้ามานี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วทำไมเราต้องบินโฉบเข้ามาตรงนี้ฮะ อ๋อสถานีมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่าใช่ป่ะ
อืมสถานีต่อไป
โอ้อันนี้เป็นที่เก็บยานเลย
ไปเฟซมาอีก เจโด โอ้โหอย่างน่าตาดีอ่ะ
เดี๋ยวกูบินกลับไปจุดแรกเลย <laughs> โอเค แล้วก็ น่าจะคลิก
Pilot Check In Terra Nova
I'm inside the Terra Nova.
Team Service
บอดอินแล้วนะฮะ
Which way to the shuttle?
เดี๋ยวเราเข้านี้แล้วก็พอละ
Santos, you found the impound records. What did they say?
แล้วก็ปิด
Only that the shuttle was decommissioned. They were going to part it out.
โอเค มาเข้ามา
Great, so basically nobody knows?
เลย
There must be more detailed shipping records somewhere.
นี่อะไรเนี่ย
I'll take a look around the ship.
โอ้มี Heavy Standard Frame โฮงตรงนี้
อ้าว Inventory full แป๊บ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 
กดยาดิกดยา
กดไปแล้วเนี่ย เออได้ละ
ได้ใช่ไหม มาเข้ายานี้ก็น่าจะ chapter ใหม่progress saving แล้วเว้ย โอเคนะครับผมก็คง chapter 5 แล้วนะครับ
Chapter 5 Expert X อะไรวะ Delay
Expert Delay Terra Expect Delay Terra Nova Q Doc นะครับ
Expect อ๋อ ความคาดหวังที่ล่าช้าบอก
มี โอเคนะครับผมงั้นก็ เราจะต้องจบ part ที่ 3 ไว้เพียงเท่านี้หรือ part ที่ 4 นะครับผมไม่แน่ใจว่า
อ๋อมันจะเป็นสอง part หรือเปล่าใช่ไหม
จะเป็น 2 part หรือเปล่ามันนานมากเลยนะครับ optional mission นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในการ cast เกมDead
อ่าใช่
Space 3 ครั้งหน้ากับผมกับคุณ Honggy นะครับผมสำหรับวันนี้พวกผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมคุณ Honggy มีอะไรจะเสริมไหมครับผม
อืมมันต้องถามมีอะไรจะสั่งเสีย
มีอะไรจะสั่งเสียไหมฮะ
<laughs> คลิปหน้า
คลิปหน้า
ไม่รู้เหมือนกันฮะก็ฝาก channel ด้วยแล้วกันแค่นั้นแหละมี
ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมชอบก็กดไลค์ได้นะครับ Subscribe ได้นะมาดูเราต่อยกันต่อนะครับผม
มึง มึงมึง
โอเคครับผมไว้เจอ
มึง
กันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม
มึง มึง